ธรรมนัสควงจตุพรเข้าห้อง พัชรวาทถกปมหมุดสปก.นิรนามรุกป่าเขาใหญ่ ธรรมนัสควงจตุพรเข้าห้องพัชรวาทถกปมพิพาทหมุดสปก.นิรนามรุกป่าเขาใหญ่ชี้ยึดตามกฎหมาย วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าจะหารือกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ถึงกรณีข้อพิพาทต่อการออกเอกสารสิทธิที่ดินสปก.เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวจะคุยกับร้อยเอกธรรมนัสอยู่แล้วไม่มีอะไร เมื่อถามว่าจะคุยอย่างไรพลตำรวจเอกพัชรวาทระบุว่าอย่างเดียวคือต้องยึดหลักกฎหมายอย่างอื่นไม่ค่อยเกี่ยวสักเท่าไหร่หรอก ซึ่งต้องยึดข้อกฎหมายเป็นหลัก ส่วนข้อพิพาทดังกล่าวเกิดจากการใช้แผนที่คนละฉบับใช่หรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทระบุว่ามันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงกฎหมายเป็นหลัก เมื่อถามถึงกรณีที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังจ้องฮุบพื้นที่ดังกล่าวพลตำรวจเอกพัชรวาทย้อนถามกลับว่าต้องไปถามเขา ส่วนในฐานะที่นายชัยวัฒน์อยู่ในการกำกับดูแลขอให้ความเป็นธรรมพลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าผมก็ไม่ได้คุยกับเขาก็พูดไปส่วนจะต้องฟังจากนายชัยวัฒน์หรือไม่ พลตำรวจเอกพัชรวาทยืนยันว่าไม่หรอก เราต้องดูหลักกฎหมายก่อนเอาข้อเท็จจริงมาประกอบและคิดว่าหลังการพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสก็คงรู้เรื่องพรรคเดียวกันอยู่แล้ว ทั้งนี้พลตำรวจเอกพัชรวาทปฏิเสธการตอบคำถามว่าหากนายชัยวัฒน์ยื่นอุทธรณ์หลังถูกสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.นำคำตัดสินค้างเก่าคดีก่อสร้างอาคารที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานห้วยคมกริบอุทยานแห่งชาติกระแก่งจานโดยมิชอบชี้ผิดวินัยร้ายแรงและส่งอัยการสูงสุดฟันผิดอาญา มายังกระทรวงจะเปิดโอกาสให้หรือไม่ซึ่งพลตำรวจเอกพัชรวาทได้เดินออกจากวงสัมภาษณ์ทันที จากนั้นร้อยเอกธรรมนัสพร้อมด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เดินมารอยังห้องทำงานของพลตำรวจเอกพัชรวาทเพื่อพูดคุยถึงกรณีดังกล่าว โดยใช้เวลาการหารือไม่นานก่อนที่จะขึ้นประชุมคณะรัฐมนตรี